มีไงว่ามื้อแลงนี่พาเมือเด้อ โอ้ถึงมาฮอดพาเมือบ่ได้ไปไสอยู่มันว่า มันอุ้มหมาเล่นอยู่เบิดมื้อมันเป็นเด็กน้อย มันเป็นเด็กน้อยมันมา อืมโอ้ยบ่ได้ไปไสคือสิฟ้าวเมือแท้แม่แนวนี้ เมือแท้ เห็นแต่กับหมา ใช่
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ เรากำลังจะไปดู บอลไทยเจอเกาหลี นะฮะก็เราจะไปกันทั้งหมดนะฮะ3ท่านด้วยกันนะครับ ก็คือมีพีคและไกด์ด้วยนะครับผมยังไงก็เดี๋ยวเรานะครับตอนนี้กำลังจะเอารถไปจอดไว้บ้านเพื่อนก่อนแล้วก็น่าจะนั่ง Grab นั่งอะไรไปนั่งมอเตอร์ไซค์นะครับไปราชมังเพราะว่ารถน่าจะเยอะแน่นอน ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่า วันนี้นะครับคนจะเยอะสักแค่ไหนกันเชียวนะครับ แล้วก็มาดูกันด้วยหลังจากที่ไทยเนาะไปเจอเกาหลีที่บ้านของเขาแล้วเราก็ได้เสมอมา 1-1 นะครับทำให้วันนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าคนน่าจะมาเชียร์ทีมไทยกันเยอะมากๆ อากาศก็แอบที่จะ เหมือนจะมีฝนหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจนะฮะขอให้ไม่มีแล้วกันนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีฝนเนี่ยมันก็จะร้อนใช่ไหมไม่แน่เกาหลีก็อาจจะแพ้อากาศเราด้วยนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันนะว่าวันนี้นะครับทีมไทยของเราจะชนะเท่าไหร่นะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะไปถามทุกคนด้วย <laughs> ใช่ว่าจะชนะเท่าไหร่แล้วเราจะไปดูกันด้วยว่าเพื่อนเรานะฮะจะคิดว่าสกอร์เนี่ยจะออกประมาณเท่าไหร่นะครับส่วนตัวผมเองผมว่า 2-0 ไป 2-0 เลยไทยชนะหรือไม่ก็ 2-1 อ่ะไทยชนะ 2-1 ไปไงอย่างแย่เสมออ่ะอย่างแย่ก็ 1-1 ไปจบเกมสนุกสนุกนะฮะโอเคครับเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศกันแล้วกันนะทุกคนวันนี้เดี๋ยวเจอกันครับ
อะไรอะไรอะไร อะไรอะไรอะไร
เป็นไงเป็นไง
ซ้อมยังซ้อมยัง
นี่ไงฟัง
นี่วันนี้กี่ศูนย์ครับ
วันนี้ไม่แพ้
เย้แล้ว
1.25
อะไรนะเดี๋ยว
<laughs> วันนี้ไอพิกทายสกอร์หน่อยดิวันนี้เท่าไหร่
วันนี้1-1ไปอีกรอบหนึ่ง
วันนี้ 1-1 เหรอ
เอออีกรอบหนึ่ง
โอ้แต่ผมพูดไว้ว่า2เลยนะ
ใช่เหรอ
2-1 ไม่ก็ 2-0 เลยนะ
ใครอ่ะ
ไทยไง
จริงเหรอ
ผมพูดไว้
มั่นใจเลยเหรอ
มั่นใจ
ผมว่า1-1ได้อยู่
คุณว่า 1-1 เหรอ
อยู่บนกลาง
ผมว่าอย่างแย่สุดคือ 1-1
โอ้โหอย่างแย่สุดต้องแพ้ดิ
อันนี้คืออย่างแย่นะ อย่างแย่เลยนะคุณว่าสกอร์เป็นยังไงนะฮะ
วันนี้กูเดาได้ยังคนยิงอะ
ใครยิงครับ
ซิโก้
ซิโก้
ปั่นจากครึ่งสนาม
ผิดยุคก็
จากสกอร์เป็นคนส่งให้
อ๋อไอ้เหี้ยนี่มันใส่มันพูดชื่อตามเสื้อมันเหรอวะหลงยุคอะ
ผมไม่ไปได้
2-0 นะครับวันนี้
2-1
2-1 ครับ
ใครชนะ
แมนยูไง
เออ
มันนี่มีเตะด้วยเหรอวะ
วันนี้ไทย
ไทยครับ
ไม่แพ้เอางี้ดีกว่า
ไม่แพ้แน่นอน
อย่างแย่คือเสมอ
แล้วชนะปะ
เออเนี่ยแม่พูดเหมือนผมอย่างแย่คือเสมอ
อย่างแย่คือเสมอ
แต่ผมไม่เห็นไม่ได้ดูซอนไงคราวที่แล้วอ่ะวันนี้ผมก็เลยไปเชียร์ทีมไทย
ฮะ
คราวที่แล้วสเปอร์มา
มึงอยากไปดูซอน
<laughs> อยากเห็นของจริงเหมือนกันว่าจะวิ่งเร็วแบบในจอเปล่า
เฮ้ย
แล้ววันนี้คุณว่าธีราทรเขาจะแบบมีปัญหาไหมครับเรื่องที่แมตช์ที่แล้ว
ไม่วันนี้เขาบอกว่าวันนี้ธีราทรฟิตลงแล้ว
อ๋อ
วันนี้จัดตัวเต็ม
นี่
อืมมีใครบ้าง
ของกลาง ดัชกรยินชูชนาชิพ
ดัด ชื่อชนะชิป <laughs> ชื่อชนะชิปด้วย ไทยแลนด์เว้ยไทยแลนด์เว้ย
โซน E มันจะเป็นโซน กองเชียร์ hardcore
ใช่เหรอแบบ
เหมือนต่างประเทศที่แบบมีแต่กองเชียร์
อ๋อคือถ้าโหก็โหหนักเลยนะ
เออ
สายแบบ
เลยแบบ เละเทะอะที่อยู่ไหน
คนโคตรเยอะ นี่น่าจะมีบางส่วนที่เข้าไปในสนามแล้วนะ
คอบอลคอช้างคอลิง
เยอะจัด เหนือเปล่าวะ
เอามาเลยค่ะ
เยโด
กอด
กวิน
คอเพื่อนจูงคอแฟนควงแขน่แม่อย่า
นี
เดินเข้ามาโยกย้ายใส่สะโพกเลยวันนี้หลายดอกนะขอบคุณลูกค้า
พี่กวินนะฮะ เอ๋ตัวจริงโคตรสูง เราเดินไปเข้าห้องน้ำก่อนทุกคนหูดู
ถัง DSLR นกหวีดปากกาเลเซอร์
คนเยอะมาก
วัตถุระเบิดและพลุทุกชนิด อาวุธ ของมีคม ปืน มีด
นี่น่าจะมีบางส่วนที่เข้าไปกันเยอะแล้วนะครับ
กระเป๋าสะพาย ธงขนาดใหญ่มากกว่า2
นี่น่าจะ
คูณ 3 เมตร
ก็กำลังทยอยเข้ากันเรื่อยๆนะครับ
ห้ามนำสัตว์เลี้ยงทุกชนิดเข้าสู่สเตเดียม
เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันด้านในเท่าไหร่สรุป ฮะ
2-1
2-1
ธีรศิลป์
ธีรศิลป์ <laughs> ธีรศิลป์อีกแล้ว
ดูรายชื่อก่อน
ฝนไม่ตกชัวร์นะ ฟ้าโปร่งแล้ว ไม่มีแล้ว
มา
ไม่มีแล้ว6 โมงแล้ว
6 โมงแล้ว6:15
เดี๋ยวเรารอดูครับว่าอีกประมาณ2 ชั่วโมงหลังจากนี้
ชั่วโมงนิดๆชั่วโมง15 นาที
ชั่วโมงนี้หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ของเราโซน W
W น่าจะฝั่งนู้น พี่ครับ W อยู่โซนไหน
ครับพี่ กองเชียร์แบบ hardcore
ตี กองกันนะ
นี่ ได้แล้วครับ ต่อแถวมากี่นาทีแล้วเพื่อน
ครึ่งชั่วโมงอ่ะได้อยู่
ครึ่งชั่วโมงนะ ใกล้จะได้กินน้ำแล้ว สมาชิกครับสมาชิกเพิ่มเติมครับ เกมวันนี้เท่าไหร่ครับ
วันนี้นะครับ 1-0 พอแล้วครับพี่
1-0เหรอไทยชนะไอซีเท่าไหร่ครับเพื่อน วันนี้เท่าไหร่ครับ
3-0ได้ครับ
ไทยชนะเหรอ
เกาหลีชนะ
โอ้โหไหนเข้าไปดูบรรยากาศในสนามครับ
W1 นะ
โซน
W23 ครับ
23ด้านบนค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันตอน นั่งนะ โอ้แต่คนเยอะจริงนะ คนเยอะมาก เอาละครับเดี๋ยวรอดูตอน บอลมานะครับผม ไปเจอกัน ดู VR มี VR ป่ะเกมเนี้ย
เกมนี้น่าจะไม่มีแล้ว
แมตช์ที่แล้วก็ไม่มีอะตอนที่ไปบ้านเกาหลีอะ ไม่มี VR
ชัยเลี้ยงสุชัยเลี้ยงสุชัยจ่ายมึง
แม่นว่ะ
นิโคลัสนิโคลัสนิโคลัส
เออ มึงเก่งว่ะ
ก็ใช่
ไอ้ไกด์ไหนซอนวะ
มันจะต้องอยู่มันจะไม่อยู่อันเล็กมันต้องอยู่อันใหญ่
นี่บ้านนี่บ้านนี่บ้านไกด์นี่บ้านนี่บ้านดูในกล้องดูในกล้องเนี่ยเนี่ยเนี่ย ต้องมันพันนิ้วอ่ะ ใช่ใช่ เฮ้ยตี เกาหลีเคลียร์เกาหลี เกมเปิดเกม มุมแรกครับ มุมแรกของไทย เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นิดเดียวนิดเดียว ไอ้เหี้ย ปีเกาหลีครับ ไม่มีอะไร โอ้ไม่มีอะไรไม่มีอะไร โอเคอยู่โอเคอยู่ เอาออกก่อนเคลียร์เออสวยโอ้ โอ้ โอ้โหดึง เป็นดาวเลยเมื่อกี้ ไม่มีไรไม่มีไรโอเค ไปกันต่อ เฮ้ย เป่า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 ให้อยู่ เข้าไปแล้ว ชิป โดนนำก่อนครับ 1-0 นาทีที่เท่าไหร่วะเนี่ย 18เดียวนาที18ครับตัวเองเหรอ เฮ้ยอะไร
เจ็บไงเจ็บ เมื่อกี้คือมันเข้าไปสองคน
อ๋อ
มีไทยกับเกาหลี
เจ็บ รอก่อนครับรอก่อนครับ แต่แมตช์ที่แล้วเรากลับมาได้อ่ะ อ๋อแมตช์นี้กลับมา2อ่ะ เดี๋ยวรอดูครับขอให้ไม่เจ็บขอให้ไม่เจ็บ ไม่แน่ใจว่าใครครับ ใช่เหรอธีราทรเหรอ
ไม่อยู่อ่ะ
โอ้โห เพิ่งพูดไปว่าวันนี้ขอให้อย่าเจ็บ ใช่ธีราทรเบอร์ 3โอ้ วันนั้นลงมาแดนนะผม โอ้ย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 เอา มาถึงก็จะเอามาแล้ว ดวลต่อครับดวลต่อ เอารอลูกทุ่มนี่แหละมีลุ้นอยู่ ทุ่มเข้าในมาครับ อ้าว เอาแล้วสวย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  ก็คืนมาดีครับ โอ้ ยอดสวยยอด สวยยอด
ยอดไปเลยแล้ว
สวยยอดแล้วแพ้ โอ้ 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 เข้าวะล่ะเข้าวะล่ะ โอ้อลิตาเบตอลิตาเบต อลิตาเบต อลิตาเบต
อ๋ออลิตาเบต
เฮ้ย ถอดดึงเสื้ออะ รับไปหนึ่งเหลืองฮะ41 นาทีแล้วครับ ใครโดนดึงวะ จริงน่าเอามา โอ้ยเล่น10 คนก่อนนะ เฮ้ย10 คนมา โอ้นิดเดียว อะไรนะเป้อะไรนะเป้ ไม่แน่ใจว่าเจ็บหรือเปล่านะฮะก่อนได้เตะ มุมลูกนี้เข้าชัวร์ลูกนี้เข้าชัวร์ครับ รอลุ้นครับรอลุ้นครับมา โอเคเล่นต่อได้ โอเค โอ้ชนะทิพย์ชนะทิพย์ ได้อยู่ได้อยู่ เหมือนจะเจ็บครับ ไม่แน่นิโคลัสอยู่นี่นิโคลัสนี่ใครเล่นปีกซ้ายอ่ะ
น่าจะเบอร์ 7สุภโชคมั้ง
ต้องถ่ายแล้วซูมเอา
ไม่เห็นเลยเนี่ย
สรุปใครอ่ะ
เอาเลยสุภโชค
พีระดลเจ็บ สองแล้วอ่ะครึ่งแรกอ่ะ
ยังไม่ทำอะไร
ครึ่งแรกอ่ะไปแล้วสองอ่ะ เสียวเสียวเสียว โอ้จับห่างไปหน่อย สวยเปิดบน พอดีสวยอยู่ คืนไป โอ้ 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 จบครึ่งแรกครับ 1-0โอ้คุณว่าไงครับลูกเกมตอนนี้ ยังกลับมาได้อยู่
ยังกลับมาได้ยังมีลุ้นอยู่
ยัง 1-1เหรอเริ่มครึ่งหลังครับ52 นาที โอ้โห แย่แล้ว เหลือ 2-2 แล้วอย่างงี้หรือว่า 3-2 เรียบร้อยครับซอนหนึ่งมิน จะดีใจก็ไม่ได้ ไม่เราขาดหัวอุ้มไปแล้วไง ก็มีส่วนเว้ย สองทุ่ม50ไปกันต่อ
2-0ไปกัน
<laughs> ไปกันต่อ โอ้ โอ้โห โอ้โหใส่โอ้ นาที80แล้ว ผมไม่เป่าด้วย โอ้ โอ้ 3-0นะครับ กลับกันหมดเลยทีนี้ 3-0ยิงกริป ไปหมดเลย กลับกันหมดแล้ว เรียบร้อยเลย ปีกกันหมดเลยอ่ะ เป็นสนามแบบแอนฟิลด์เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะโอ้โห
อะไรนะ
แบบว่า feel แอนฟิลด์แบบเวลา
ตอนไหน
หมายถึงทีมฝั่งตรงข้ามที่มาบุกแอนฟิลด์แล้วแบบว่าปิด
อ๋อ
3-0 อะไรอย่างเงี้ยแล้วอ่ะแล้วเขาก็กลับแล้วอะไรเงี้ย
7 อะไร 7-8แล้วนะ
ฮะ เขา กินเวลาแล้วเนาะ
เป็นสนามวิ่ง
โอ้ โอเค ออบดิ 3-0ครับ รู้สึกไงบ้างครับ ถามเรียงคนเลยฮะ
ตามคาดว่ะ แบบนี้
คาด แต่รู้สึกว่า
คิด ว่าแมตช์นี้จะเล่นได้แบบ
ดีกว่านี้เนาะอยากให้ดีกว่านี้เนาะ
มัน เออ แต่อันนี้ก็สุดๆแล้ว ระดับชั้นแบบนักเตะแต่ละคนมันต่างกันเกิน
ใช่ รู้สึกไงบ้างครับแบบนี้
หนัก เหนื่อย เหนื่อยแทนไอ้เหี้ย
คอแทบแตก
ผิดหวังไหมครับ 3-0 เข้าใจได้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 
ไปย้ำ2-2
แต่ว่าเราทำไมเราไม่ลุกวะนั่งแบบซึม <laughs> เหมือนนั่งซึมแบบ
ไม่มีแรงลุกเลย
โอ้เดี๋ยวเขากลับกันหมดแล้วทยอยจะกลับกันละ
คนละมูดเลยนะถ้าชนะก็จะเป็นอีกแบบนึงอะ นี่ก็
กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับผมก็ตามนั้นนะครับทุกคนไม่เป็นไรนะครับถึงแม้ว่าเราจะแพ้นะฮะเกาหลีไป3-0นะครับก็ยังถือว่าทำเต็มที่แล้วเนาะแล้วก็มีแบบเจ็บด้วยนะทั้ง2คนเลยนะครับนั่นแหละครับอย่างที่เราพูดกันนะเดากันไปไม่ถูกเลยนะฮะตอนแรกสกอร์คือ 3-1 เอ้ย 2-1 2-2 เดี๋ยวจะให้ดูคือขึ้นไว้ตอนแรกว่ากะจะ เดี๋ยวลงนี้เลยนะเพราะว่าถ่ายรูปไปแล้วอะไรเงี้ยก็นั่นแหละครับไม่เป็นไรนะครับเอาใจเชียร์นะครับช้างศึกของเรานะครับทีมชาติไทยของเราไปกันต่อนะครับก็เป็นประสบการณ์นะเป็นการเก็บไปพัฒนาไปอะไรด้วยนะครับก็วันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนนะครับเพราะว่าผมก็จริงๆก็ไม่เคยดูบอลไทยเลยนะแล้วก็นี่เป็นครั้งแรกที่ได้ไปดูบอลไทยเจอกับเกาหลีด้วยแล้วก็ได้เห็นซอนฮึงมินด้วยนะครับผม นั่นแหละฮะก็แอบดีใจนะว่าเห็นตียิงแต่ว่าตียิงไทยไงก็ ตียิงผิดนัดไปหน่อยนะครับโอเคครับทุกคนก็เชียร์ช้างศึกของเราต่อไปนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครที่เข้ามาดูก็อาจจะยังไม่รู้จักกันก็ฝากกดติดตามฝากอะไรดูคลิปอื่นๆก่อนได้นะครับหรือใครที่เป็นคนติดตามเราอยู่แล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ฮะเพราะว่า เหงื่อออกเหนียวตัวหมดแล้วขอไปอาบน้ำพักผ่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายครับ เจอกัน